ลมกันยามาเยือนอีกแล้วหนา โอ้ครูจ๋าลาไปอีกแล้วหนอ เกษียณอายุนับวันตั้งตารอ น้ำตาคลอไหลลงเมื่อถึงครา เคยสอนศิษย์เฝ้าดูแลเมื่อครั้งก่อน คอยอาทรให้ได้รับการศึกษา เป็นดั่งพ่อเหมือนแม่ให้วิญญา คอยสอนสั่งเรื่อยมาด้วยความดี ต่อแต่นี้ให้ชื่อท่านเจิดจรัส ผอ.วิรัตชื่อนี้เป็นเกียรติศรี ดำรงก้องปรากฏเนิ่นนานปี เป็นคุณงามความดีมิเสื่อมคลาย ครูชลิน ครูหนุ่มใจมุ่งมั่น มีความฝันสอนศิษย์รู้จุดหมาย สั่งสมอุดมการณ์ไม่วางวาย หวังศิษย์รักสบายทุกคืนวัน ครูกอเส็มพี่ใหญ่ในบ้านใหม่ ท่านตั้งใจสอนศิษย์คิดสร้างสรรค์ ยอมอุทิศเวลามากอนันต์ ชั่วชีวันไม่ลืมไม่เลือนไกล
ลมกันยาพัดมาอีกแล้วหนา ลูกศิษย์จ๋าครูไปอย่าหวั่นไหว จงเดินหน้าคว้าฝันอย่างตั้งใจ ไม้พายครูวางไว้ด้วยคำลา วันทนาชื่อนี้แจ้งประจักษ์ ทุกคนรักทักทายสิ้นสงสัย ท่านดำรงตำแหน่งครูด้วยหัวใจ แม้วันคืนผ่านไปใจไม่เลือน ครูคือผู้สร้างสรรค์การศึกษา ครูชลิตาผู้สร้างมิเคยเคลื่อน อยู่ใกล้ชิดศิษย์รักคอยตักเตือน เปรียบเสมือนผู้ชี้นำคุณธรรม ครูสุภาพท่านสุภาพทุกคำขาน เนิ่นนานกาลสอนศิษย์ทุกเช้าค่ำ หวังศิษย์ไว้ได้ดีและจดจำ ทุกน้ำคำทุกคำสอนทุกวานวัน ครูวารีครูนี้ที่ศิษย์รัก เฝ้าฟูมฟักรักศิษย์มิแปรผัน คอยกล่อมเจ้าหลับลงในทุกวัน หวังศิษย์นั้นได้ดีครูสุขใจ
ลมกันยาพัดมาอีกแล้วหนา ลูกศิษย์จ๋าครูไปอย่าหวั่นไหว จงเดินหน้าคว้าฝันอย่างตั้งใจ ไม้พายครูวางไว้ด้วยคำลา
ครับก็ขอสวัสดีน้องๆผู้บริหาร คุณครูบุคลากรของเครือข่ายพญาบังสาทุกคนนะครับ วันนี้ก็รู้สึกว่า ดีใจนะครับยินดีอย่างยิ่งที่น้องๆทุกคนได้จัดงานให้กับพวกพี่ๆนะในวันนี้ ต้องต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับใน อาชีพการเป็นครูนั้นสิ่งที่ ความรู้สึกความเป็นครูนั้นก็รู้สึกว่าดีใจนะครับภูมิใจ แทนครอบครัวด้วยนะที่ได้เข้ามารับ ราชการนะซึ่งเป็นเกียรติให้กับวงตระกูลโดยปกติแล้วผมเองก็จะ ยึดการทำงานของที่ผอ.อาลีวันตลาได้แนะนำเอาไว้ก็คือยึดสามชอนะครับชอแรกก็คือให้ ให้ให้ให้นายใช้นะครับนายใช้อะไรเราก็ไม่ปฏิเสธนะได้ทำทุกอย่างตามที่นายใช้นะครับชอที่สองก็คือให้เพื่อนชอบ ถ้าเราอยู่การทำงานของเราเราอยู่กับเพื่อนเพื่อนร่วมงาน นะถ้าว่าเพื่อนเพื่อนชอบก็จะทำงานมีความสุขนะครับ จอที่สามก็ให้ชุมชนชื่นชมก็หมายถึงว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับผู้ปกครองชุมชนทั้งหลายเขาได้ชื่นชม ก็ฝากน้องๆว่า เรื่องเรื่องหนึ่งก็จะฝากน้องๆว่าทำงานให้มีความสุขนะครับวางแผนชีวิตให้ดีทั้งรายรับรายจ่ายนะครับอยู่จนถึงวันนี้แล้วก็คิดว่า คงจะใช้ชีวิตอย่างอิสระมีความสุขอยู่กับลูกๆหลานๆนะครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับนะขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เพื่อนครูที่เคารพทุกท่าน การเดินทาง ทุกคนก็ย่อมมีจุดหมายปลายทางมีที่หมายและวันนี้ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ได้เธอได้เดินทางมาถึงจุดนั้น สำหรับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางเข้าย่างเข้าสู่ถนนสายที่หกสิบเอ็ดเหมือนกับที่บางคนได้กล่าวไว้ การทำงาน ผ่านร้อนผ่านหนาวประสบการณ์ตรงนั้น ก็ สามารถที่จะ แนะนำน้องๆได้ที่เพื่อที่จะในการปฏิบัติตัวเพราะครูรุ่นก่อนกับครูรุ่นปัจจุบันนี้มันต่างกันมากและโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเหตุการณ์ต่างๆมันเปลี่ยนไปซึ่งครูรุ่นก่อนนั้นแค่มีบัญชีสองเล่มปศูนย์สองกับบัญชีเรียกชื่อซึ่งก็เรียกว่าปศูนย์สามเราก็ทำงานกันตามสบายครูได้ทำงานเต็มที่เต็มเต็มกำลังที่ครูมีความสามารถได้อยู่กับเด็กในการนี้ก็อยากจะฝากน้องๆนะครับว่า การทำงานของเรานั้นน้องๆอย่าทำตัวเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเพราะไม่ได้มีใครหมุนตามเราตลอดเวลาแต่ตัวน้องๆเองจะต้องหมุนรอบตัวเองและหมุนตามจักรวาลไม่งั้นเราจะอยู่ในสังคมนี้ไม่ได้ครับด้วยความปรารถนาดีครับจากผมบางกอเสมสามาเนียครับ
เรียนท่านผู้บริหารเครือข่ายพญาบังสาทุกท่านและสวัสดีน้องๆเพื่อนครูที่รักที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับชีวิตราชการของ ดิฉันนะคะ รับราชการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รวมอายุราชการ สี่สิบ ปี ความรู้สึกที่ได้เป็นครู ในวันนี้นะคะภูมิใจ ที่ได้ มีส่วนในการสร้างสรรค์ เด็กไทยให้เจริญก้าวหน้ามาวันนี้ถึงวันที่ต้องลงจาก เวทีนี้นะคะก็อยากจะฝาก ข้อคิดเตือนใจไว้กับสำหรับน้องๆคือนะคะ นะคะก็อยากจะ ฝากข้อคิดให้น้องๆกับน้องๆไว้คือนะคะให้มีความสามัคคีในหมู่คณะตั้งใจทำงานให้ขอให้รักศิษย์ลูกศิษย์ทุกคนเหมือนลูกเหมือนหลานนะคะตั้งใจสั่งสอนให้เขาเป็นคนดีมีคุณธรรมนะคะก็อยากจะขอฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้บริหารและน้องๆที่รักทุกคน ดีใจมากนะคะที่เขาจัดงานเกษียณในวันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะสำหรับ การรับราชการ สามสิบสี่ ปี สิบ เดือนกับ แปด วัน ดีใจและภูมิใจค่ะใน อาชีพรับราชการครู คิดว่าตัวเองได้ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วนะคะ อยากฝากน้องๆนะคะว่า ขอให้ทำหน้าที่ ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด ขอให้เราทำงานด้วยใจ ขอให้เป็นผู้ให้โดยที่ไม่ต้องหวังผลตอบแทน ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดี คณะผู้บริหาร ในกลุ่มเครือข่ายพญาบังสาและคณะครูในกลุ่มพญาบังสาทุกท่านนะคะดิฉันนางสุภาพใบกาเดนมีความรู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาเป็นครูอยู่ในเครือข่ายนี้ ความเป็นครูนะคะมันไม่ได้อยู่เฉพาะในห้องเรียนนะคะ แต่เป็นได้ตลอดเวลา ดังนั้นนะคะ ความรู้สึกในความเป็นครูของข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้า มีเป้าหมายที่ชัดเจนก็คือคือเด็ก สิ่งที่ทำทุกอย่างนั้นคือเด็กเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้น การทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น เป็นสิ่งที่ ตั้งปณิธานไว้ตั้งแต่เริ่มบรรจุเป็นครู ส่วนความประโยชน์ความสิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อตัวเองนั้นจะเป็นที่สองรองลงมา คติที่ยึดถือประจำ นะคะก็คือความซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นคุณธรรมประจำใจและก็พร่ำสั่งสอนศิษย์ให้เป็นคนดี นี้อยากจะฝากน้องๆว่า สิ่งเหล่านี้แหละมันจะเป็นเกราะป้องกันให้เรานะคะและตั้งใจทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน มีความภาคภูมิใจที่ได้ มีอาชีพเป็นครูนะคะ ดิฉัน ตั้งใจว่าการเป็นครูนั้นเป็นสิ่งที่ดีและก็เป็นอาชีพที่ มีบุญเขาบอกว่ามีบุญ และก็ขอขอบคุณท่านผู้บริหารและก็น้องๆที่ให้ความ เป็นกันเองในชีวิตในการทำงาน ขอให้น้องๆและก็ ทุกคน ตั้งใจเป็นครูที่ดี ตั้งใจฝึกสอนศิษย์เพื่อจะได้เป็นอนาคตที่ดีของชาติ
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นห้อยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนละพันจนปัจจุบันหกหมื่นกว่า สอนศิษย์ให้หู การศึกษาหลังจบปริญญา จากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครู อยู่บ้านซื่อๆได้ บ่บูนอชีวิตครูไว้ เกษียณลาละเด้อคำว่าที่เชออาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี
ครูรุ่นลายครามวางจอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู ลาละเด้อคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐาน รอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดีบ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็น ครู